สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ด้วยนะคะ วันนี้พบกับครูสาวในรายวิชาภาษาไทยค่ะ เรียนภาษาไทยง่ายๆสไตล์ครูสาวนะคะ วันนี้ครูสาวจะพาพี่ๆม.2 ค่ะ ไปเรียนเกี่ยวกับการเขียนจดหมายนะคะ เด็กๆ เด็กๆคะ การเขียนจดหมายเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยได้มีให้เราเห็นแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือเทคโนโลยีเข้ามามีอิทธิพลกับชีวิตประจำวันเราค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่เราก็คงจะใช้ Facebook นะคะ Messenger ในการส่งข้อความหากันใช่ไหมคะ แต่วันนี้ค่ะเราจะย้อนวัยค่ะ กลับไปเขียนจดหมายหากันบ้างละค่ะ การเขียนจดหมายนะคะที่ม.2 จะต้องเรียนเนี่ยก็จะมี เยอะอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นจดหมาย กิจธุระหรือจดหมายในเรื่องของจดหมายส่วนตัวนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงประเภทของจดหมายกันก่อนนะคะ เด็กๆต้องรู้ก่อนนะว่าจดหมายมีแบบไหนบ้าง อันดับแรกค่ะ จดหมายส่วนตัวนะคะ เป็นจดหมายที่เราเขียนให้กับคนที่เรารู้จักนะคะ เพื่อส่งข่าวคราว โดยจะใช้ภาษาในระดับกันเองเท่านั้นค่ะ 2 ค่ะ จดหมายแบบกิจธุระ เป็นจดหมายที่ติดต่อสื่อสารว่าด้วยกิจธุระค่ะ เช่น การสมัครงาน ติดต่อสอบถาม การเตือน ใบทวงถามนะคะ การแจ้งข่าวสารนะคะ และ 3 ค่ะ จดหมายแบบธุรกิจ เป็นจดหมายที่เขียนเพื่อติดต่องานธุรกิจ เช่นการสั่งซื้อของเสนอขาย ซื้อสินค้าหรือบริการนัดหมายหรือเรียกเก็บหนี้ก็ได้ค่ะ 4 ค่ะ จดหมายทางราชการนะคะ เป็นจดหมายที่ใช้ติดต่อสื่อสารกันในหน่วยงานของราชการด้วยกัน หรือหน่วยงานกับงานเอกชนก็ได้ค่ะ การเขียนจดหมายส่วนตัวนะคะ เป็นจดหมายที่ลูกเขียนถึงพ่อแม่ก็ได้ เพื่อนเขียนถึงเพื่อนก็ได้ค่ะ ลูกศิษย์เขียนถึงครูอาจารย์ก็ได้ ผู้ร่วมงานญาติพี่น้องได้หมดเลยค่ะ คนที่เราสนิทสนมหรือรู้จักกันนะคะ จดหมายส่วนตัวนะคะ ไม่มีหลักเกณฑ์หรือรูปแบบที่ตายตัวที่แน่นอนค่ะ แต่จะมีองค์ประกอบสำคัญดังนี้ค่ะ อันดับแรกค่ะ สถานที่ที่เขียนนะคะ หมายถึงสถานที่ที่ผู้เขียนเนี่ยอาศัยอยู่ในขณะที่กำลังเขียนจดหมายอยู่ เช่น บ้านที่พักหรือสถานที่ทำงานค่ะ เพื่อให้ผู้รับจดหมายทราบและตอบกลับตามที่อยู่ที่ได้ทิ้งไว้ให้นะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยบ้านเลขที่นะคะ หมู่บ้านถนนอำเภอ จังหวัด ลืมไม่ได้เลยค่ะ คือรหัสไปรษณีย์ค่ะ โดยจะต้องเขียนให้ละเอียดและชัดเจนมากที่สุดนะคะ 2ค่ะ วันเดือนปีที่เราเขียนจดหมายค่ะ หมายถึงการลงวันที่ที่เราได้เขียนจดหมาย เช่นวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2564 เด็กๆจะต้องเขียนวันที่แบบนี้เท่านั้นนะคะ 3 ค่ะ คำขึ้นต้นและคำลงท้ายค่ะ เด็กๆต้องเลือกใช้คำขึ้นต้นและลงท้ายให้เหมาะสมกับบุคคลด้วยนะคะ คำขึ้นต้นก็หมายถึงคำกล่าวขึ้นต้นของจดหมาย เมื่อกล่าวถึงผู้รับจดหมายค่ะ และที่สำคัญต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมนะคะ เพราะคำขึ้นต้นและลงท้ายใช้กับบุคคลไม่เหมือนกันค่ะถ้าสมมุติว่าเด็กๆจะเขียนนะคะ ถึงพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือ เราจะต้องใช้คำขึ้นต้นว่า กราบเท้า คุณพ่อ คุณแม่ที่เคารพยิ่งนะคะ หรือกราบคุณน้าคุณอาที่เคารพนะคะ ส่วนคำลงท้ายค่ะ จะใช้คำว่าด้วยความนะคะเคารพอย่างสูง ด้วยความเคารพอย่างสูง ขอแสดงความนับถืออย่างยิ่งจากลูกรักของพ่อและแม่แบบนี้ได้เลยค่ะ หรือถ้าเด็กๆจะเขียนถึงบุคคลที่เราเคารพนับถือ แต่ไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ เช่นครู หรือบุคคลที่เด็กๆรู้จักนะคะ แต่ค่อนข้างจะมีตำแหน่งหรือมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ เราอาจจะใช้คำขึ้นต้นว่าเรียนคุณ คุณอะไรก็ว่าไปค่ะ ส่วนคำลงท้ายค่ะ จะใช้คำว่าขอแสดงความนับถือ หรือโดยความนับถืออย่างยิ่งค่ะถ้าเขียนถึงครูอาจารย์ก็จะใช้คำว่าเรียนคุณครูสวรักษ์จุดๆๆชื่ออะไรว่าไปนะคะ ที่เคารพ ลงท้ายด้วยด้วยความเคารพ หรือด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ ถ้าเขียนถึงเพื่อนและบุคคลที่อายุใกล้เคียงกันนะคะ หรือรู้จักกันแบบสนิทสนมเลย จะใช้คำว่าสวัสดี สมชาย สมหญิง เพื่อนรัก หรือเรียนคุณสมชายก็ได้ค่ะ ลงท้ายก็เช่น รักและคิดถึงด้วยความเคารพนับถือหรือด้วยความคิดถึงก็ได้ค่ะ 5 ค่ะ ถ้าเขียนถึงคนที่อายุอ่อนกว่าเราหรืออายุน้อยกว่าเราค่ะ เราจะขึ้นต้นว่า เอาชื่อเขาอะค่ะ ขึ้นต้นได้เลย เช่น ตุ๊กตาที่คิดถึง ตุ๊กตาลูกรัก ตุ๊กตาหลานรักนะคะ ส้มเช้งน้องรักก็ได้ ส่วนคำลงท้ายค่ะ ก็จะใช้คำว่าคิดถึงตุ๊กตาเสมอ ตุ๊กตานี่คือชื่อค่ะนะคะ หรือรักและคิดถึงค่ะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้คำว่ารักและคิดถึงนะคะ6ค่ะ ต้องการเขียนไปถึงพระภิกษุสงฆ์แล้วเราจะต้องใช้คำขึ้นต้นอย่างไรคะ ถ้าเป็นเขียนถึงพระนะคะ เราจะใช้คำว่านมัสการพระคุณเจ้านะคะ นมัสการเรียนพระคุณเจ้า และลงท้ายว่านมัสการด้วยความเคารพค่ะ 4ค่ะ กลวิธีในการเขียนจดหมายแบบส่วนตัวนะ คือเด็กๆจะต้องใช้ลายมือเท่านั้นนะในการเขียนนะคะ หรือพิมพ์ก็ได้ แต่จะต้องคำนึงถึงความสะอาดเรียบร้อยชัดเจนอ่านง่ายค่ะ 2 ใช้ถ้อยคำที่ถูกต้องนะคะ สุภาพเหมาะสม กระทัดรัด สละสลวย ไม่คลุมเครือ วกวน 3 ใช้ภาษาได้ดี ถูกต้องตามหลักการใช้ภาษา 4 เขียนถูกต้องตามแบบฟอร์มที่กำหนดค่ะ ซึ่งหน้าตาแบบฟอร์มการเขียนจดหมายนะคะ เด็กๆจะต้องดูตามครูสาวไปเลยนะ อันดับแรกค่ะ ถ้ามองง่ายๆกระดาษ1แผ่น A4 นะคะ เว้นหัวกระดาษตอนข้างบนไว้พอสมควรค่ะ จากนั้นขวามือของเราค่ะ ให้ใส่สถานที่ที่เราเขียนจดหมายก็คือที่อยู่ของใครคะ ผู้เขียนนะคะ ต่อจากนั้นค่ะ กึ่งกลางหน้ากระดาษนั่นเองค่ะ เป็นการลงวันที่ที่เราเขียนต้องลงวันที่เต็มนะคะ และด้านซ้ายมือสุดค่ะ จะเป็นคำขึ้นต้นนะคะ เขียนถึงใครก็เลือกใช้คำขึ้นต้นให้เหมาะสมค่ะ ย่อหน้าถัดมาค่ะ ก็จะเป็นเนื้อความของจดหมายนะคะ มีวัตถุประสงค์อะไรเด็กๆก็ชี้แจงเขียนลงไปค่ะ ย่อหน้าที่2ค่ะ เป็นเนื้อความท่อนสุดท้ายนะคะ เหมือนการทิ้งท้ายข้อความไว้นะคะ จะทิ้งท้ายอะไรเด็กๆก็สามารถเขียนไปได้เลยค่ะ และลำดับสุดท้ายค่ะ คำลงท้ายจะต้องตรงกับนะคะ วันที่เลยกึ่งกลางค่ะ คำลงท้ายก็เลือกใช้ให้เหมาะสม ตามบุคคลนั้นด้วยนะคะ แล้วก็ลงชื่อผู้เขียนให้เรียบร้อยค่ะ ตัวอย่างหน้าตาของจดหมายก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ขึ้นต้นขวามือค่ะ เป็นที่อยู่ของผู้เขียนกึ่งกลางหน้ากระดาษลงวันที่นะคะ และซ้ายมือค่ะกับเรียนนะคะ คุณลุงคุณป้าที่เคารพกับเท้าคุณลุงคุณป้าที่เคารพอย่างสูงค่ะ ก็เขียนไปเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราเขียนจดหมายถึงคุณลุงคุณป้าเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน กระผมและทุกคนทางบ้านคิดถึงคุณลุงคุณป้าและพี่ๆมาก เพราะนานแล้วที่ไม่ได้ทราบข่าวคราวครอบครัวของคุณลุงคุณป้า ทางบ้านของกระผมทุกคนสบายดี การทำนาปีนี้คงได้ผลดีกว่าทุกปี เพราะฝนตกตามฤดูและยังไม่ปรากฏศัตรูและโรคต้นข้าว คุณพ่อให้กระผมเรียนถามเกี่ยวกับการทำนาแห้ว และการเลี้ยงกุ้งของครอบครัวคุณลุงคุณป้าว่าได้ผลดีเพียงใด มีอุปสรรคบ้างหรือไม่ คุณพ่อมีความสนใจใคร่ทดลองทำนาแห้วบ้าง ที่สุพรรณบุรีเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศว่าฝนตกหนักจนน้ำท่วม คุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงนาแห้วและบ่อกุ้งของคุณลุงคุณป้า ว่าอาจจะถูกผลกระทบจากภัยธรรมชาติในครั้งนี้ อันนี้เขาก็เป็นการเขียนเล่าเรื่องราวเห็นไหมว่าที่บ้านเขาทำนานะ แล้วก็อาจจะได้ผลผลิตดีกว่าทุกๆปี เพราะฝนตกใช่ไหมคะ แล้วก็ ถามถึงคุณลุงคุณป้าว่านาแห้วของคุณป้าแล้วก็บ่อกุ้งเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง คุณพ่อสนใจอยากทำบ้างค่ะ ตอนสุดท้ายค่ะ ย่อหน้าสุดท้ายนะคะ เขาก็เขียนไว้ว่า หวังว่าคุณลุงคุณป้าคงจะกรุณาส่งข่าวข่าวให้ทราบบ้าง และขออัญเชิญ คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อภิบาลครอบครัวของคุณลุงคุณป้า ให้แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง ประสบแต่ความสุขสวัสดิ์ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรจากท่อนสุดท้ายไหมคะ ในย่อหน้าสุดท้ายนะคะ เขาจะเป็นการทิ้งท้ายค่ะ แบบว่า ให้คนรับจดหมายค่ะ ส่งข่าวๆกลับมาบ้าง และอย่าลืมนะคะที่จะอวยพรนะคะ ให้คนรับจดหมายของเราเนี่ยมีความสุขเนาะ อันเนี้ยอายุน้อยเขียนถึงคนที่อายุมาก เราจะต้องอวยพรแบบนี้นะคะ ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยนะ และสุดท้ายค่ะ ลงท้ายให้สุภาพนะคะ ก็คือเขียนคำลงท้ายให้มันเหมาะสมนะ ก็คือด้วยความเคารพอย่างสูงลงชื่อองอาจค่ะ อันนี้เป็นการเสริมนะคะ เด็กๆ ในการส่งจดหมายค่ะ เด็กๆค่ะ เราจะส่งจดหมายที่ ตู้ไปรษณีย์นะคะ หรือไปส่งที่ไปรษณีย์ไทยใช่ไหมคะ ระเบียบในการส่งจดหมายเนี่ย ก่อนที่เด็กๆจะไปส่งได้นะคะ เราจะมาดูกันว่า แบบไหนถึงจะส่งได้บ้าง อันดับแรกน้ำหนักต้องไม่เกิน 2 กิโลค่ะ 2 ค่ะ ต้องควรใช้ซองสีขาวหรือสีอ่อนๆ ไม่ฉูดฉาด ปราศจากลวดลายนะคะ เป็นกระดาษที่มีความแข็งแรงนะคะ ไม่ควรใช้กระดาษมัน เพราะไม่สะดวกในการเขียนจ่าหน้าซองหรือประทับตานะคะ และต้องมีขนาดความกว้างนะคะ ไม่น้อยกว่า 4 คูณ 14 เซนติเมตร หรือไม่มากกว่า 12 คูณ 23.5 เซนติเมตรนะคะ สำหรับในเรื่องของซองจดหมายเนาะ และแบ่งส่วนหน้าซองนะคะ ในการจ่าหน้าซองเนี่ยให้มันเหมาะสมค่ะ อันนี้ครูสาวยกตัวอย่างมานะคะ หน้าซอง ซองจดหมายโดยแบ่งเป็นหมายเลขตามนี้7 9 ตารางนะคะ สังเกตนะคะ 5 6 8 9 5 6 8 9 เอาไว้ใช้เขียนชื่อ ที่อยู่ของผู้รับค่ะ ส่วนช่อง 2 และ 3 นะคะ เราจะเอาไว้ใช้ติดสแตมป์หรือเรียกว่าดวงตราไปรษณียากรนั่นเองค่ะ ส่วนช่องที่ 1 ค่ะ เอาไว้เขียนนะคะ ชื่อที่อยู่ของผู้ส่งค่ะ ส่วน 4 และ 7 เนี่ยเว้นว่างไว้สำหรับให้เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์เขาบันทึกนะคะ อันนี้ก็เป็นการวางองค์ประกอบนะคะ การเขียนจ่าหน้าซองจดหมาย นะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ หน้าตาเป็นประมาณนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย การเขียนซองจดหมายนะคะ ในการเขียนจ่าหน้าซองนะคะ เด็กๆต้องเขียนด้วยตัวอักษรไทยนะคะ หรืออักษรโรมันเป็นภาษาอังกฤษกรณีที่ส่งไปต่างประเทศนะ แล้วก็ต้องเขียนชื่อที่อยู่ปลายทางให้ชัดเจนตัวใหญ่ๆเลยจ่าหน้าซองให้ถูกต้องค่ะ บ้านเลขที่ถนนหมู่ซอยผิดตัวเดียวก็ไม่ได้เลยนะคะ เขาไปส่งบ้านอื่นเลยนะ ดังนั้นต้องตรวจเช็คให้ดีนะคะ ว่าบ้านเลขที่เนี่ยตรงไหมถูกต้องไหม และรหัสไปรษณีย์นะคะสำคัญเลยค่ะ เพื่อที่จะสะดวกต่อการแยกนะคะ แจกจ่าย จดหมายไปตามสถานที่จังหวัดต่างๆนะ อันนี้นะคะ ครูสาวเสริมให้นิดนึงค่ะ เป็นการจ่าหน้าซองถึงผู้รับควรจะใช้คำนำหน้าให้ชัดเจนด้วย ไม่ว่าจะเป็นนายนางสาวเด็กหญิงเด็กชายนะคะ หากมียศก็ควรใส่ ยศของเขาไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่ทราบว่าอาจจะมีชื่อนะคะ หรือนามสกุลคล้ายๆกันก็ได้ ดังนั้นคำนำหน้าก็เป็นสิ่งสำคัญใส่ให้เต็มนะคะ มียศก็ใส่ให้ครบด้วย ที่อยู่ค่ะ ก็อาจจะเขียนในแนวดิ่ง แนวตรง หรือแนวเฉียงได้หมดเลยค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ การเขียนจ่าหน้าซองนะ แล้วแต่นะคะ ผู้เขียนจะสะดวกเขียนแบบไหนก็ได้ค่ะ จะต้องมีทั้งผู้รับและชื่อผู้ส่งด้วยค่ะ นี่เลยหน้าตานะคะที่เราจะส่งจดหมายได้นะคะ ต้องเขียนจ่าหน้าซองแบบนี้นะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะครูสาวก็อยากจะให้เด็กๆนะคะ ลองหัดเขียนจดหมายและส่งจดหมายหาเพื่อนๆดูนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คิดถึงกันไหมไม่ได้เจอกันนานมากๆเลยตั้งแต่เปิดเทอมเพราะว่าสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะลองเขียนจดหมายถึงเพื่อนที่สนิทของเราสักหนึ่งฉบับสิคะแล้วดูสิว่าเพื่อนของเราเนี่ยจะเขียนจดหมายตอบกลับ มาหาเราบ้างหรือเปล่านะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะ เวลาของครูสาวก็หมดลงแล้วนะคะ ถ้าใครต้องการจะทบทวนเนื้อหาก็เข้าไปที่ช่องทาง YouTube นี้ได้เลยค่ะ เรียนภาษาไทยสไตล์ครูสาวนะคะ ไปทบทวนเนื้อหากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ